สวัสดีค่ะ พบกับ สองห้าหกสาม เปลี่ยนประเทศไทยค่ะ ดิฉันนาตยาแวววีรคุปและศาสตราจารย์ชัยวัฒน์สถาอนันต์ค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนาฏยาครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันใช่ไหมครับเรื่องรูปแบบการปกครองที่เราเรียกว่าเขตปกครองพิเศษ
ค่ะ
แล้วเราก็พบความรู้ใหม่ๆเยอะเลยนะครับว่าเขตก็ต้องคิดรายละเอียดนะครับอะไรที่เรียกว่าพิเศษก็มีหลายแบบใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเขตเศรษฐกิจพิเศษเอ่ยเขตวัฒนธรรมพิเศษเอ่ยเขตปกครองเชิงเศรษฐกิจเอ่ยอะไรก็ไม่ไม่รู้นะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดเนี่ยเราก็พบประเด็นปัญหาสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราคิดเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถจะคิดมันโดดๆจากปัญหาประชาธิปไตยไทยได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ต้องโยงกับเรื่องสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันซึ่งผมว่าน่าสนใจมากนะ
ค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าพอคุยกันจนเห็นว่าเรื่องของการจัดตั้งเขตต่างๆที่ว่าเนี่ยให้มีลักษณะพิเศษ
ครับ
ก็เลยดูเหมือนว่าเขตการปกครองพิเศษมันไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดกลัวอะไรเหมือนกับที่พอพูดถึงเรื่องนี้ในอดีต
ใช่
ก็จะนึกถึงคำว่าแบ่งแยกดินแดนหรือเปล่า
แบ่งแยกดินแดนอะไรใช่ครับ
จะเสียพื้นที่ให้กับหรือว่าจะแยกเป็นสาธารณรัฐหรือเปล่า ความเป็นประเทศจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ครับ
พอคุยกันมาทำความเข้าใจทีละขั้นทีละตอนเห็นว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
ที่จริงในทางหลักวิชาเนี่ยเขาก็พบกันว่าเวลาเราคิดเรื่องเขตปกครองพิเศษที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า autonomy เนี่ย
ค่ะ
ในที่สุดมันเป็นตัวสกัดหยุดยั้งไม่ให้เกิดการแบ่งแยกดินแดน
ค่ะ อืมเป็นอย่างนั้นไปในทางกลับกันเลยนะคะ
อืม เป็นอย่างนั้นไป ใช่ใช่ในหลายประเทศที่พบนะครับในในประเทศแปซิฟิกอะไรก็พบข้อเท็จจริงแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าหากว่าทำความเข้าใจกับคำต่างๆเหล่านี้ให้ดีพอ
ครับ
ดังนั้นแล้วการแก้ปัญหาในภาคใต้ด้วยเครื่องมือใหม่เครื่องมือนี้
ครับ
อาจจะไม่ใช่ยาขมอีกต่อไปก็ได้นะคะอาจารย์
ใช่แต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าต้องแก้วิธีนี้แต่อย่างน้อยก็เปิดพื้นที่ให้คิดถึง
ค่ะ ค่ะ
การแก้ปัญหารูปแบบต่างๆสำหรับภาคใต้นะครับโดยไม่ใช่ความรุนแรงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าหากว่าดูมาถึงวันนี้แล้วใช้วิธีการแก้ปัญหามาหลายรูปแบบทั้งการแก้ปัญหาด้วยแนวทางการพัฒนา
ครับ ใช่ ครับ
แนวทางทางการทหารแต่ก็
ครับแนวทางทางจิตวิทยาแนวทางการประชาสัมพันธ์นะโอ้โหเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าปัญหายังแก้ไม่ได้
ยังครับ
ยังคงอยู่
ใช่ครับสงสัยบางคนใช้คำว่าตอนนี้ทรงกระสุดอะไรทำนองนี้นะครับครับ
ค่ะอาจจะต้องย้อนกลับไปดูนะคะ ถึงแนวทางต่างๆที่ใช้มาในการแก้ปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วเราจะกลับมาคุยกันค่ะว่าขณะที่ปัญหาแก้ไม่ได้ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา จะต้องคิดและยอมรับหรือว่าเริ่มต้นคุยกับความหมายของเครื่องมือใหม่ในเรื่องการปกครองแบบพิเศษหรือเปล่าค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณแก้ปัญหาความไม่สงบใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ รวม หก ปี รัฐบาลใช้งบประมาณในการดับไฟใต้ไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท แต่จำนวนเงินที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปี กลับสวนทางกับเหตุร้ายรายวันที่เกิดขึ้นใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ณ สถานีตำรวจภูธร Patani ขณะที่ตำรวจกำลังยืนเคารพธงชาติ คนร้ายได้ขว้างระเบิดเข้าใส่ แรงระเบิดส่งผลให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บกว่า สามสิบ นาย มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน สองชั่วโมงถัดมา ห่างจากจุดเดิม ห้าสิบ เมตร เกิดเหตุระเบิดคาร์บอมในตัวเมือง Patani เดือนถัดมา ยี่สิบหก พฤษภาคม กลางเมืองจังหวัดยะลา เกิดเหตุระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่ในรถจักรยานยนต์สองครั้งในเวลาใกล้กัน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบ สี่สิบ คน เสียชีวิตหนึ่งราย ปฏิบัติการทั้งสองแห่งเกิดขึ้นในเขตเมืองย่านชุมชนที่มีกำลังเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงประจำการอย่างแน่นหนา สถิติของศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีจำนวนเหตุรุนแรง หนึ่งพันสามสิบห้า ครั้ง ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีเหตุการณ์ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง แต่ทั้งสองปีมีจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตใกล้เคียงกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าราย ปรากฏการณ์นี้สะท้อนความรุนแรงเชิงคุณภาพของผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งสวนทางกับแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐบาลที่งบประมาณจำนวนมหาศาลยังไม่สามารถลดจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตได้ เหตุการณ์ความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งปีให้หลัง รัฐบาลในขณะนั้นได้ตั้งคณะกรรมการอิสระเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติ หรือกอส ทำการศึกษาวิจัยเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา ในปีถัดมารายงานเสร็จสมบูรณ์พร้อมกับการเปลี่ยนรัฐบาล ข้อเสนอของกอส ทั้งแนวทางด้านความสมานฉันท์ การพัฒนาและแนวทางการแก้ปัญหาระดับโครงสร้างจึงไม่เคยถูกนำมาใช้อย่างจริงจัง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลมีความพยายามทุ่มงบประมาณและกองกำลังด้านความมั่นคงเพิ่มขึ้น รวมทั้งการใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นเพื่อกดดันกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ จนกระทั่งรัฐบาลชุดปัจจุบันได้มีการอนุมัติงบประมาณ หกหมื่นสามพัน ล้านบาท ภายใต้แผนพัฒนาพื้นที่พิเศษ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่องานด้านการพัฒนาเป็นหลัก แต่งบประมาณส่วนใหญ่กลับให้หน่วยงานด้านความมั่นคงเป็นผู้บริหาร เป็นเวลา เจ็ดสิบแปด เดือนแล้ว ที่งบประมาณและกองกำลังด้านความมั่นคงยังไม่สามารถแก้ปัญหาความรุนแรงที่อย่างรากลึกใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การฟังเสียงจากตัวแทนภาคประชาสังคม นักวิชาการทั้งในและนอกพื้นที่ อาจทำให้ค้นพบวิธีการแก้ไขปัญหาที่หลากหลายขึ้น
ผมอยากลองคุยกับคุณสมโภชนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นภาครัฐนะครับว่าฟังมาเราคุยกันเรื่องของเขตปกครองพิเศษหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ฟังแล้วมันมองจากมุมภาครัฐนะครับมันมันฟังแล้วแสลงหูไหม